คือใส่เกิดสูงมาก
นี่ก็หอมอยู่ค่ะ
หอบอยู่บ่ เมื่ออยู่บ่ลูก
สู้อยู่แล้วเพิ่นว่า
สวยอยู่แล้วค่ะ
สูไปเนาะ
แหม่ถ้าว่าหนูไม่อยากแพ้ง่าย
นี่เลิศเลิศเลิศจึ้ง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 
แต่เพื่อนมันเดือดนักสู่เด้พี่ลูก
เออ
เป็นเดือดนักสู่เด้ไปลูกโชว์ข้างหลังเบิ้งเห็นบ้างผมเนี่ยนี่ผมปู่ผมย่า
ถึงแล้วนะคะ
เอาซี่
ปู่มโนรมนะคะปู่
ผู้มาโนร่มตมใจพี่น้อง ได้เวอร์
เอาดีๆ
สวัสดีครับ
คูเตอร์
สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่ใส่จอนหูคือไม่มีอะไรเลย
เนาะใส่กันหูน่ะคือสวยแต่ว่า แต่มันก็คือแผงตัวนี้
ๆหูแล้วอาจารย์หูมันเนี่ยมันถามมางานนี่นี่
น่าเจอที่ไหนวะ
เออตอนนี้มันหามางานอยู่
เพราะว่าจานหูหนู
มันมาพร้อมกันเลยค่ะ
จานหูหนูหนูบ่เคยได้ใส่เลย
เนาะนี่จะมาอยู่ใส่มันบ่
มันถามงานนี่ว่ะ
ไม่ก็คือมันมาพร้อมกันทั้งสีขาวทั้งสี
แต่มันถาม
นี่จะนี่จะไหนใส่ดู
ไม่ใช่ไม่ ไม่ไม่ใส่ค่ะ
เออ
อะ
ขอร้องอย่าพากันลืมอะไรนะ อาจจะฟอร์ม
โอเค
ถ้าลืมอาจจะฟอร์ม
สู้ๆเด็ก สู้
สู้ๆค่ะ
นะ ไหนให้เดี๋ยวที่ใส่ เจ้าคนนี้ใส่เดี๋ยวก็
ถึงแล้วนะครับภูมโนรม เพลง ภูมโนรมนะครับผม
คือเขา
สรุปเราจะเข้าไป กันครับ
อย่างเบาๆนะคะ สปีอัดเข้าไปอีกค่ะ
บรรยากาศก็คือได้มากตอนนี้ก็คือลมพัดสุดฤทธิ์หน่อย
ถวายเครื่องบวงสรวงบัตรกรรมเครื่องเทวตาพีเครื่องกิยบูชา
วาสนาสาวน้อยพี่น้อง
น้อมนำมาถวายยังเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายทั้งสิบเก้าชั้นพรหมสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลยี่สิบเอ็ดภูมิธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งสามสิบหกภูมิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันสถิตสถานยังเมืองมุกดาหารอันมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ศรีมุกดา
พี่หวน
องค์ปู่ศรีมุกดา มหามุนีนิลปานนาคราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระมิ่งเมืองลุกขเทวดาภูมิเทวดาเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่องเจ้าเรือนเจ้าชาน โปรดเสด็จลงมายังมณฑลพิธีแห่งนี้ตามคำอัญเชิญของข้าพเจ้าเพื่อรับเอายังเครื่องบวงสรวงบัตรกรรมเครื่องเทวตาพีเครื่องกิยบูชาอันน้อมนำมาถวายโดยคุณจินตลาภูลลาภน้องเพลงพิมลดาในผลงานเพลง ภูมโนรมตรมใจ พร้อมทีมงานครอบครัวและเหล่าบริวารทั้งหลาย ได้น้อมนำมาถวายยังเครื่องบวงสรวงบัตรพลีกรรมเครื่องเทวตาภีเครื่องกิยบูชา เพื่อขอพรขอบารมีโชคลาภร่ำรวยเงินทองกิจการงานทั้งปวงชื่อเสียงโด่งดังยศถาบรรดาศักดิ์ ในการอันเป็นมงคลนี้ขออัญเชิญเทพเทวดาเจ้าเหล่า
นี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่กองถ่ายภูมโนรมตรมใจนะครับทุกคน ตอนนี้ก็กำลัง setting ให้น้องนะครับ กำลัง touch up ให้น้องเพลงนะครับผมพี่น้อง เพลงลูก สู้ๆนะวันนี้ สู้ๆนะลูก สู้ไหม
สู้ค่ะสู้ตาย
แบบ
พ่อหนูไม่อยากแพ้ง่ายๆ
โอเค เป็นกำลังใจให้น้องเพลงด้วยนะครับผมเพลงภูมโนรมตรมใจนะครับผม featuring กับแม่จินตลานะครับพี่น้องรอติดตามนะครับยี่สิบสองนี้นะครับผม